Hello สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ กลับมาสู่Nilin Tarot 88 นะคะ วันนี้แพทมีความสุขมากเลยกับไพ่ใหม่ที่แพทได้ แล้ววันนี้ก็ออเดอร์ไพ่เพิ่มอีกประมาณสัก แบบว่าเกือบ 10 สำรับเลยอะ <laughs> เป็นคนที่แบบว่าชอบไพ่มาก มันเหมือนกับ มันไม่ ถ้าเพื่อนๆได้ทดลอง คือลองศึกษาเรื่องไพ่เนี่ย มันเหมือนกับเป็นอีกภาษาหนึ่งอะที่คนอ่านไพ่จะรู้ว่าแปลว่าอะไร แต่ว่ามันไม่ใช่แค่แปลว่าอะไร แต่ว่าการที่เราอ่านแล้วมันได้พลังงานของคนนู้นคนนี้เป็นอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นอะไรที่สนุกมากๆเลยสำหรับแพทนะ ตอนนี้ก็เลยแบบเห่อไพ่ใหม่นิดนึงนะ ก็เลยอยากจะมาทำคลิปให้กับเพื่อนๆทุกๆวันเลยดีไหม โอเคนะคะ วันนี้ topic ก็เป็น topic ที่หลายๆคนเรียกร้องกันมา และอยากรู้ว่าตอนนี้เขาคิดยังไงกับเรานะคะ โอเค เราก็มาตรวจเช็คพลังงานกันเนอะทุกๆ week 2 week อะไรอย่างเงี้ย เราก็จะมาแบบตรวจเช็คพลังงานเขาว่าคิดยังไงกับเราบ้างอะไรอย่างเงี้ยนิดหน่อยนะคะ ก็อย่าลืมนะคะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจจะดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็ติดต่อเข้ามาได้ทั้งบ้านเขียว ทั้งทางไลน์แล้วก็ทางIG Facebook ได้หมดเลยนะคะ ลองแอดเข้ามาข้างล่างนี้นะคะ มีข้อความมีข้อมูลอยู่ข้างล่าง ข้อความอะไรก็ไม่รู้แพทวันนี้ โอเค ก็มีข้อมูลอยู่ข้างล่างนะคะสำหรับใครที่ต้องการดูส่วนตัวอยากดูว่าเคสของคุณเนี่ยเป็นยังไง บางคนเนี่ยแบบค่อนข้างมาคนละแนวเลยนะ คือดู random อย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ยก็จะแนวหนึ่ง แล้วพอมาดูส่วนตัวเขาจะบอกว่า โอ้ยตายแล้วเป็นอย่างนี้เหรอ โอ้ไม่เคยคิดมาก่อนอะไรเงี้ย ก็สนุกสนานกันไป พัดก็พยายามที่จะ entertain ทุกคนที่เข้ามาดูส่วนตัวนะ แล้วก็หวังว่าถ้าใครได้ดูส่วนตัวแล้วก็คอมเมนต์มาบ้างข้างล่างก็ได้นะคะ ว่าความรู้สึกเป็นยังไงชอบไหมอะไรยังไงนะคะ โอเค แล้วสำหรับผู้ที่ต้องการจุดเทียนมหามงคลนะคะ ปีวันนี้คราวนี้ดีกว่า วันที่ 25 พฤศ25 กุมภาเพื่อนๆทำไม <laughs> เบลอสมองเบลอขับรถมา รีบขับรถกลับบ้านมาอัดคลิป วันที่ 25 กุมภานี้ เรื่องความรัก 100% เลยสำหรับใครที่ต้องการจุดเทียนมหามงคลนะคะ มีปัญหาเรื่องความรัก วันที่ 25 นี้ลองจุดเทียนมหามงคลดู เผื่อว่าชีวิตจะโล่งขึ้น แล้วก็มีหลายๆคนที่เขาจุดเทียนแล้วเขาแบบได้ผลเนาะ เพราะมันเป็นศาสตร์ของทางเหนือด้วยนะคะ นี่เรื่องจริงนะแพทไปทางเหนือมาแพทก็ไปจุดเทียนมหามงคลมา3เล่มเลย ลองไปดูใน IG แพทได้รูปล่าสุดจะเป็นจุดเทียนนะ โอเค แล้วก็สำหรับใครที่ถามไถ่มาว่าวันนี้มีโปรอะไร 3 เส้นนี้นะคะ มีเกล็ดมังกรสวยงาม แล้วก็ Blue Agate วันนี้ใส่เสื้อฟ้า ต้องใส่ <laughs> สร้อยฟ้าด้วย Blue Agate แล้วก็หินถูกหวยนะคะ มี 3 เส้นนี้นะคะ ในเดือนกุมภาที่เราจะ มีโปรโมชั่นกัน 599 เท่านั้นต่อเส้นนะคะ สวยงามมาก สุดๆเลยนะ แพทชอบหินถูกหวยนะ เพราะว่ามันเหมือนตะไคร่ตะไคร่นิดนึง มันเหมือนแบบว่าเป็นสาหร่าย มีสีชมพูอยู่ในนั้น น่ารักดี โอเคนะคะ ก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ หรือข้อความมาข้างล่างก็ได้ เดี๋ยวเราจะติดต่อกลับไปนะคะ โอเค วันนี้ เรามาเจาะจงดูกันดีกว่าค่ะ ว่าตอนนี้เขาคิดยังไงกับเรา เรามาดูก่อนว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นยังไงตอนนี้นะคะ แพทจะเปิดใช้2สำรับเลยดีไหม สำหรับบางหมอเนี่ยเขาจะแบบใช้สำรับเดียวแต่ว่า สำหรับตัวแพทเนี่ยบางทีจะค่อนข้างจะชอบเปิดคู่กันเนาะเหมือนกับว่าลองล้อกันดูซิว่า อันนี้มันจะ work ไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบว่า ใช่พลังงานเดียวกันไหมอะไรอย่างงี้มากกว่าเป็นการที่แบบว่า ต้องการรู้ว่าความแม่นยำ มันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยกระเด็นออกมาแล้ว อุ้ย ไพ่นี้จริงๆพันไม่ชอบมากที่สุดเลยนะเป็น least favorite นะ เป็นอะไรที่ไม่ชอบที่สุดในทั้งหมดทั้งมวลของไพ่ เพราะว่าไพ่มีทั้งหมด70กว่าใบ ใบนี้ไม่ชอบที่สุดเลย Seven of Swords คือคนที่กำลัง แอบทำอะไรลับหลังกัน เป็นไพ่ที่ไม่ชอบที่สุดเลย ขนาดว่าไพ่แบบ10ไม้เท้าหรือว่า10ดาบเนี้ยมันค่อนข้างหนัก9ดาบเนี้ยหนักๆเลยอะ แพทยังโอเคนะมันเหมือนกับว่าโอเคมาเลยสิมาสู้กันเลย ตอนนี้คุณกำลังเผชิญอยู่กับอะไรที่แอบแล้วลับหลังคุณอยู่นะคะ มันเป็นอะไรที่มีความ แพทมีความรู้สึกว่ามันแอบทำอะไรกัน แอบทำอะไรลับหลัง ที่ไม่น่ารัก นี่คือความสัมพันธ์ของคุณตอนนี้นะคะ พลังงานต่อมานะคะ Page of Wands คนที่คุณกำลังดิวอยู่เนี่ย เป็นคนที่นิสัยเด็ก อาจจะอายุเด็กกว่าคุณ นิสัยเด็กกว่าคุณ ยังไม่โตอะค่ะ แล้วดื้อๆด้วย รั้นรั้นรั้นแล้วก็ดื้อแล้วก็เด็ก แล้วก็เหมือนกับเอาแต่ใจตนเอง ไม่ฟังใครเลย อะไรอย่างเงี้ย นี่คือคนที่คุณกำลังดิวอยู่ตอนนี้ คนคนนี้ทำให้ชีวิตคุณมันหนักอะ มันเป็นรู้สึกมีพลังงานของ Ten of Wands นี่ไงออกมาละ Ten of Wands เกิดมาคู่กับ King of Cup คนที่อยู่ในชีวิตคุณหรือว่า คนที่เป็นคนที่เคยให้ คนที่เคยรัก คนที่เคยมีใจให้กัน เขาคนนั้นทำให้ตอนนี้ชีวิตคุณหนักเหลือเกิน โอ้มาอีกแล้ว พลังงานแบบนี้มาอีกแล้ว โอ้ แพตตี้เป็นอะไรเนี่ย ชอบแบบว่าได้พลังงานแต่แบบโหดๆอะ แล้วตอนนี้คุณเหมือนคุณปิดตา คุณต้องการได้คำขอโทษ ความยุติธรรมในชีวิตมากเลย แล้วคุณยังเลือกไม่ถูกเลยว่า ตอนนี้ควรจะไปทางไหน ควรจะทำอะไรต่อไป มันมีความรู้สึกหนักมากในชีวิตของคุณ ถาม นี่ไง Lover ออกมาแล้ว บางคนไปมีคนอื่นลับหลังคุณนะคะ เพราะมันเป็นรักทางเลือก บางคนบอก Lover ไม่ดีเหรอ อะไรเงี้ย มันเป็นรักแต่มันไม่ใช่รักแท้ไง รักแท้นี่คือต้อง Two of Cup นะคะ อันนี้มันเป็น Lover มันเป็นแพทการันตีเลยนะว่า คนคนนี้ไปหารักอื่นลับหลังคุณ นี่คือพลังงานของวันนี้นะคะ ประมาณนี้เลย แล้วคนของคุณเป็นคนดื้อๆเด็กๆด้วย Knight of Swords ดื้อรั้น พูดห้ามอะไรก็ไม่ฟัง คุณน่ะดีสารพัดเลยนะ คนคนนี้ห้ามอะไรก็ไม่ฟัง ห้ามอะไรก็ทะเลาะพูดจาไม่ดีใส่ คือแบบเป็นทั้งที่คุณให้อภัยให้ความรักความให้ทุกอย่างอ่ะ คุณมีทุกอย่าง คุณมีเงินทอง คุณมีความดี ความรัก ความน่ารัก คือทุกอย่างครบแล้วอ่ะ ทำไมคนนี้ต้องไปหาอะไรที่มันขาดหายไป แล้วก็พูดจาไม่ดีกับคุณ ไม่น่ารักกับคุณ ใช่ โอ้โห คนนี้ไม่ดีเลยนะคุณ พลังงานคนของคุณวันนี้เป็น The Devil เลยนะ The Devil นี่คือไม่ดีที่สุดในสำรับแล้วนะคะ คือเป็นคนที่บางคนติดยาเสพติด บางคนเสพติดอย่างอื่น ทำตัวไม่น่ารัก ทำตัวแบบ ผลงานคุณภาพเพียบนะคะ ไปมีตัวอื่น ช้อยอื่นในชีวิต แน่นอน สำหรับคนที่เป็นพลังงานวันนี้นะ มีช้อยอื่นเยอะมากกว่า1ช้อยด้วย ไม่ใช่ว่าไปมี1นะ ไปเรื่อยๆๆๆๆเป็นคนที่มากรักชอบคุยกับคนนู้นคนนี้ แล้วมันทำให้คุณหนักใจอ่ะ มันทำให้คุณรำคาญทั้งที่คุณแบบพยายามมากเลย ที่จะเป็น strength เป็นคนที่เข้มแข็ง สู้อดทนกับเหตุการณ์ที่ไม่น่ารักขนาดนี้ เป็นเหตุการณ์ที่ไม่ควรมีใครเจอนะจริงๆแล้วอ่ะ แต่คุณก็มาเจอแล้วคุณก็แบบพยายาม จนวันหนึ่งคุณบอกว่าคุณไม่ไหวแล้ว คุณคว่ำถ้วยแล้ว คุณห้าถ้วยแล้ว คุณไม่ไหวแล้ว คุณอยากจะเท อยากจะทิ้ง อยากจะตัดแล้วอ่ะ คุณกลับมาอยู่เป็นตัวของตัวเอง เก็บตัว เก็บเนื้อ เก็บตัว เก็บเงิน เก็บทอง คือรู้สึกว่าสิ่งที่ช่วยคุณในตอนนี้ได้ก็คือเงินทองที่คุณมีอยู่ ที่คุณเก็บได้ ที่คุณหาได้ นั่นคือความรู้สึกของคุณในตอนนี้นะคะ ส่วนตัวเขาเนี่ย แพทมีความรู้สึกว่าลันลาเหลือเกิน มีความสุข ไม่ได้สนใจโลก ไม่ได้สนใจว่าคุณจะเป็นยังไง เป็นตายร้ายดียังไง มีความเป็น The Fool มีความสนุกสนุกสนานไปเรื่อยๆ แต่อยากถามว่า อยากจะกลับมาหาคุณอยู่เหมือนกัน เพราะมันมี Wheel of Fortune ที่เป็น Wheel ย้อนกลับด้วยนะคะ และจะเดินกลับมาพูดจาดีๆ คิดว่าคุณจะให้โอกาสให้อภัยอีก เพราะคุณเป็นคนน่ารักนี่ คุณเป็นคนที่ให้เขาตลอด เนี่ย Nine of Pentacles เนี่ย คุณนั่งให้อภัยเขาตลอด คุณยอมเขาตลอด ไม่ว่าเขาจะไม่น่ารักขนาดไหน แย่ขนาดไหน เขารู้สึกว่าเขา ขอโทษนะ ไม่คำนี้ไม่ค่อยอยากจะพูด เขามีความรู้สึกว่าคุณเป็นของตาย มันตายรัง ยังไงเดี๋ยวเขาก็กลับมา เดี๋ยวคุณก็ยังรอเขาอยู่เหมือนเดิม แพทมีความรู้สึกว่าเป็นอย่างนี้ คนนี้ถึงบอกว่าไม่น่ารักไงคะ ถ้าคุณเจอคนแบบนี้ อาจจะตัดไปก็ได้นะ ลองดู เขาเป็นคนมีไฟนะ แต่เขามี passion ในแบบนั้นน่ะ มาก โอ้โห คนนี้เป็นอะไรเนี่ย คนนี้แพทมีความรู้สึกว่าเขามี High Priestess มีคนแอบซ่อนอยู่ เขาเป็นคนที่แบบ หมกมุ่นเรื่องนี้เหมือนกันเนาะ เรื่องแบบ 18 บวก เรื่องแบบ เอาคนอื่นเข้ามา มีหลายๆคน มีหลายๆบ้าน คนคนนี้เป็นพลังงานวันนี้เป็นอย่างนั้นค่ะ เนี่ย คือไป ร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำ ไปคุยกับใครมาแล้วก็ตาม ก็จะกลับมาหาคุณ เพราะคุณยอมให้อภัยเขาทุกครั้ง นี่คือเขารู้เลยนะว่าการกลับมาก็คือการกลับบ้าน เหมือนอย่างนั้นนะ แล้วคนคนนี้ก็นิสัยเนี่ย จริงๆคนอื่นน่ะ ไม่มีใครยอมเขาได้หรอก คือไม่มีใคร ชอบเขาเท่าไหร่ นิสัยส่วนตัวเขานะคะ เพราะเขาเป็นคนไม่น่ารักไง เขาเป็น The Emperor เป็นคนหยิ่งๆนะ อาจจะเป็นมิตร เป็นเพื่อน เป็นพูดจาดี อะไรอย่างเงี้ย ให้คนอื่นๆ ตกหลุมพรางก่อน พอตกหลุมพรางแล้วรู้จักตัวตนของเขาจริงๆแล้ว เขาเป็นคนหยิ่งๆ เป็นคน ไม่ค่อยน่ารักกับใคร คือถ้าเขารู้ว่าคุณชอบเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ย เขาจะ ตกหลุมพรางฉันแล้วนี่ ของตายฉันแล้วนี่ เขาจะเป็นคนอย่างนี้เลยนะ แปลก แต่เขาก็ทำงานทำการเยอะนะ เขาก็ทำงานทำการอยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ย เขาก็พยายามหาเงินหาทอง จริงๆแล้วตอนเนี้ย เขารู้สึกว่าเขาเป็น The Moon เหมือนกันนะ เหมือนว่าเขา หาทิศทางในตัวเองไม่เจอ ไม่รู้ว่าจะไปทางไหน ไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไร เขาเองก็ เหมือนกับตกที่นั่งลำบากเหมือนกัน แพทมีความรู้สึกอย่างนั้น มันเซ็งๆในความรู้สึกในความเป็นเขานิดนึง เขาเองก็เบื่อๆเหมือนกันนะ กับความเป็นเขาอย่างนี้ เขาอาจจะอยาก improve อยากจะ ทำให้พัฒนาให้ตัวเขาดีขึ้นอะไรขึ้น แต่ว่าเขาเป็นได้แค่นั้นน่ะ เขาก็เลยรู้สึกแบบเซ็งอ่ะ เป็นสี่ถ้วยอ่ะ แบบนั่งเบื่อๆว่า เออ ฉันเขาก็จะ วนเวียนทำอยู่แต่อย่างนี้เหรอ อะไรอย่างเงี้ย เขาก็พยายามคิดถึงคนที่เคยให้เขามากๆนะ เขาคิดถึงถ้วยที่เคยให้เขามากๆมาตลอด แต่ว่าตอนนี้มันแบบ มันซึมๆกันไป มันนิ่งๆกันไป ไม่เหมือนเดิม นะ เขาตอนนี้เขาก็มองหาโอกาสเหมือนกันนะ เขาก็รอเวลาหาโอกาสแพทมีความรู้สึกว่าเขาหาโอกาสที่จะกลับเข้ามาเหมือนเดิม แต่เขารู้ว่าเขาสร้างสรรค์ผลงานคุณภาพไว้เยอะไง เขาก็เลยเริ่มแห้ว <laughs> เริ่มแบบจะกลับมายังไงดีอะไรอย่างเงี้ย เริ่ม question ตรงนี้ แล้วตอนเนี้ยตังเขาก็หมดแล้วด้วย หมดตังจ้ะ เลยจะกลับบ้าน เพราะว่าไม่มีเงินไม่มีทองแล้ว จะกลับมาแบบเหมือนกับเงินกงเงินเก็บก็หมดไปแล้ว อะไรอย่างเงี้ย คนคนนี้หมดตังค์แล้วนะ แน่นอน เนี่ย พอหมดตังค์ก็จะมาหาคนที่น่ารักเลยนะ อาจจะมาระวังดีๆนะคุณ ระวังเขามายืมตังค์ เป็นไปได้ที่เขาจะมาพูดเรื่องเงินเงินทองทองกับคุณ พูดเรื่องหนี้ พูดเรื่องอะไรพวกเนี้ย ต้องระวังดีๆนะคะ อย่าให้ใครยืมนะ เพราะว่ายืมไปแล้วแพทมีความรู้สึกว่าจะไม่ได้กลับมา เพราะคนนี้บอกเลยว่าเป็นคนที่ไม่น่ารัก ตอนนี้ความรักความสัมพันธ์ก็คือนิ่งๆกันอยู่ค่ะ ไม่ค่อยคุยกัน ไม่ค่อยได้คุยกัน เงียบกริบ อ่ะบางคนบอกว่ายังไม่ได้ขอตังค์แต่อาจจะมาขอโอกาสขอการงานอะไรอย่างนี้ก็เป็นได้นะ โอเค ตอนนี้แพทอยากรู้ว่าตอนนี้เขารู้สึกและคิดยังไงกับเรานะคะ แพทจะใช้อีกสำรับหนึ่งเป็นตัวเปิด ตอนนี้เขาคิดว่าคุณมีเงิน คุณดูดี คุณมีเงิน คุณดู ไม่เหมือนตอนที่อยู่กับเขา <laughs> มีตังค์ดูดี แล้วก็บางคนก็ไปมีฐานะอะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ย ถึงว่าแบบบางคนก็จะแบบว่าเป็น Page of Cups ก็แบบว่าเริ่มที่จะมีฐานะมากขึ้น ดูดีขึ้น บางคนหน้าเด็กลง บางคนไปทำแบบศัลยกรรมมานะ หน้าตาดูดีขึ้น แบบไปทำโบท็อกอะไรแบบเด็กลงอะไรอย่างเงี้ย ดูหน้าตา อ้าวทำไมเขาไปแล้วแบบคุณมีฐานะมากขึ้น ดูดีขึ้น เด็กขึ้น ไปทำอะไรเกาหลีมาหรือเปล่า <laughs> ประมาณนั้นเลยนะ เออ เขาเริ่มรู้สึกว่า อุ๊ยทำไมคุณแบบดูดีขึ้นอย่างเงี้ยเขาเซอร์ไพรส์อ่ะ เขาเริ่มรู้สึกว่า เอ้ย ไม่ได้นะ ไม่ได้นะ อยากจะกลับมาจังเลยอ่ะ เขาอยากจะแบบกลับมาเป็น magician แบบว่าหาวิถีทางแล้ว งานนี้หาวิถีทางอยู่ ว่า เอ้ย จะกลับมายังไง จะพูดกับคุณยังไงให้แบบ มันดูไม่น่าเกลียดอะไรเงี้ย เพราะว่าตอนไปก็ไปแบบน่าเกลียด พอตอนนี้จะกลับมา นั่น พยายามจะมาทำดีกับคุณ เป็น The Sun พยายามจะเข้ามากลับมาพูดดีทำดี เป็นคนที่ไม่เคยเป็นนะคะ เขาอาจจะไม่เคยเป็นอย่างนั้น ไม่เคยพูดดีตอนนี้มาพูดดี หวานมาเลย นี่ไง The Ace of Cups ขึ้นมา เอาความรัก ความอบอุ่น พ่อไมโครเวฟ แม่ไมโครเวฟกลับมาหาคุณเฉย ทั้งที่ตอนไปนี่สร้างรอยแผลให้กับใจคุณมากมายเหลือเกิน แต่ตอนนี้จะมาทำดีกลบเกลื่อนเหรอ จะมาอะไรปูเสื่อทับขี้หมา เคยได้ยินไหมเพื่อน อะไรน่ะ เพราะเขาเห็นว่าคุณเป็นคนเข้มแข็งไง คุณเป็น strength เกิดขึ้นมาอีกแล้วนะคะ นี่คนละสำรับกันนะ ก็ยังขึ้นมาว่าคุณเป็นคนเข้มแข็ง คุณเป็นคนอดทน คุณเป็นคนที่สู้กับทุกปัญหา ผ่านมาแล้วหลายศึกเหลือเกิน คุณก็ยังแข็งแกร่งอยู่อย่างเดิม เขารู้ตัวนะ ว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ดื้อๆ ไม่พร้อม นี่ไง Page of Cups ขึ้นมา Page of Wands ขึ้นมา เขารู้ตัวนะว่าเขาดื้อ ว่าเขาไม่น่ารักตอนนี้มารู้ตัว น่ารำคาญ น่าหมั่นไส้ เนี่ย เขาคิดจะกลับมาหาคุณแน่นอน Eight of Wands แล้วกลับมาเร็วๆด้วย กลับมาแบบปุ๊บปับมาเลย เงียบๆอยู่ปุ๊บปั๊บ อ่ะ มายังไง เนี่ย แต่คุณจะนิ่งๆนะ คราวนี้คุณจะเหมือนกับนิ่งๆก่อน ดูว่าท่าทีเขาจะเป็นยังไง เขาจะพูดจาดีจริงไหม จะเปลี่ยนตัวเองไหม จะทำได้ไหม เขาก็ยังเหมือนเดิมนะ มันจะมีบางส่วนที่เขายังเป็นคนเหมือนเดิม คือเขาจะดื้อๆ เขาจะมีความอีโก้ของเขาอยู่ เขาจะมีความเป็นเด็กของเขาอยู่ ก็ยังไม่เปลี่ยนตรงเนี้ย ความเป็นเด็กของเขา ความเอาแต่ใจจะได้ก็ต้องได้ ก็ยังไม่เปลี่ยน เหมือนเดิมค่ะ Nine of Cups เกิดขึ้นเหมือนกับสำรับอีกสำรับหนึ่งเลย เพราะคุณเป็นคนที่มันพร้อมไง ตอนนี้พอเขาเห็นคุณดูดี เขาก็เลยอยากกลับมา ตอนนี้เขาคิดกับคุณยังไง เนี่ยเขาอยากจะเข้ามาพูดจาดี เข้ามาเปย์ เข้ามาให้ แต่ถ้าไม่เคยแบบ ไม่เคยให้ดอกไม้ ไม่เคยพูดดี ไม่เคยโทรก่อน ไม่เคยกดใจ ไม่เคยดูสตอรี่อยู่ดีๆโผล่มา ประมาณนั้น ตอนนี้เขาคิดถึงไงกับคุณอีก คุณเป็น The Fool แล้ว คุณมีความสุขได้ด้วยตัวเอง คุณ happy คุณลอยตัว จากที่หนักๆ กับสิ่งที่เขาทำมา คุณแข็งแกร่งไง คุณเป็น The Strength ไง คุณลอยตัวละ happy ละ แต่ตอนนี้เขาเองก็สงสัยเหมือนกัน เป็น Temperance ว่าคุณจะยอมรับเขากลับมาไหม ยอมพูดยอมคุยกับเขาเหมือนเดิมไหมนะคะ นี่คือพลังงานของเขา และสิ่งที่เขาคิดกับคุณอยู่ตอนนี้เลยนะ เดี๋ยวแพทขอไพ่ Romance Angel ช่วยแนะนำสักนิด โอเค สองไพ่โผล่ขึ้นมา ไพ่แรกเนี่ยเป็นการเตือน Deception. Someone is wearing a false self mask in this relationship. แพทมีความรู้สึกว่าเวลาเขากลับมาคนของคุณนะทุกๆเคสต่างกันนะคะ ถึงบอกว่าให้มาดูส่วนตัว เพราะว่าแต่ละคนแต่ละเคสเนี่ยโอ้โหพลังงานคนละเรื่องกันเลยสำหรับพลังงานวันนี้เนี่ย ระวังนิดนึงไพ่เตือนมาว่าคนนั้นอาจจะมาทำดีใส่ แต่จริงๆแล้วก็ยังไม่น่ารักเหมือนเดิม จริงๆแล้วเขาก็ยังเป็น the devil นะ มีความไม่น่ารัก มันมีความเอาแต่ใจยังเหมือนเดิม ต้องระวังนิดนึง ลองดูดีๆ ลองใช้เวลานิดหนึ่ง ไม่ใช่เขาเข้ามาแล้วก็โอ้โห yes ทันที โอ้จ้า ให้หมด โอน โอน โอนไว อะไรอย่างนี้ไม่ได้นะคะ ต้องระวังนิดนึงเรื่องการโอนเงินให้ใครเนี่ย เพราะว่าสมัยนี้นี่สุดๆเลยเนาะ คนเรา แต่เขาก็พูดนะคะว่า อย่าสำหรับบางคนเนี่ย stay optimistic about your love life นะ อย่าไปเสียใจสำหรับบางคนเนี่ยอย่าไปเสียใจแบบ โอ๊ยฉันจะไม่มีรักแท้แล้ว ฉันจะไม่พบรักแท้แล้วอะไรในชีวิตนี้อะไรอย่างเงี้ย อย่าไปคิดอย่างนั้น เพราะว่ามันยังมีโอกาสอีกมากมายเลยที่คุณจะพบกับคนใหม่ๆ หรือคนใหม่ที่คนเดิมที่นิสัยดีกว่าเดิม หรือว่าคนใหม่ๆไปเลยก็ได้ถ้าอยากให้คุณ stay optimistic about your love life นะคะ คือมีพลังบวก มีพลัง มี ทัศนคติบวก สำหรับความรักอยู่ไม่อยากให้ทุกคนบอกว่าความรักเป็นสิ่งที่ไม่ดี เพราะความรักเป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้ารักคนผิดอาจจะเจ็บใจได้นะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็พอสมควรแล้วเนาะอยากให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะคะ แล้วก็ถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็ทักทายกันเข้ามาเลยนะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย